สีสีสีที่ชัยมังคลานาคีสวัสดียาวโยดขอให้โหดให้หนี อันตรายลาคีหายสวงเขตกวงหายสู่นี ขอเชนมีวินาศบริษัทนี้ไก่ พุทธาไปคมเพ เดชะฝูงมา ทำบันดาลพันทีบขอให้หีบเสนี สังฆาติฝูงหายเดชะยายฝูงเข็น อย่าได้เป็นอันตรายสังจากเสียง ทุกข์ให้ยิ่งเทียมตนใจกังวลและเดือดร้อน สาปะคอขอนให้เสีย อาสนัย วันนี้ ตีของอันนี้สามที่เด้อ สี สีสุมังคลาสุ ภัสวัสดี วิเศษอาติเลกชัยยาสี สวัสดี จงมีแก่ฝูงข้าทั้งหลาย ทั้งนรเทพานาคุตเทพบุตรเทพยุดาอินพรหมยมมาลาจตุลาทั้งสี่ทุกที่พร้อมจักรวาล กับทั้ง ภูมิมาสถานเจ้า ที่ จึงพร้อมกันมาสมเสือนยินดีเสริงมังคละ ลาสีอันวิเศษวันนี้พระเจตเข้าสู่ราศี เป็นวันดีวันดีที่อามุตตโสอุตตมโยอุตตมราชา อุตตมชัยยาอุตตมเศรษฐา วันนี้เป็น วันลาภะลำเลิศประเสริฐมุ่งคุณปุ่นแปลงดีแต่งแล้วพาขวนแจวโยกยอมามีทั้งเท้าพญา เสนาและอัมมานักปราชญ์พร้อมมวลมาทั้งลุงตาพ่อแม่ เท่าแก่ และวง สาพี่น้องมาพร้อมอยู่ซ้อนล้อนกันทวนหน้าไหลหลังเทมาทั้งหญิงชายและสาวบ่าวใจ เกิดเอายินดีเพื่อจากบาสีเจ้านาคเจ้าจากได้ผาดพาจากห้องเคหา จากได้ลาปิตามารดาออกไปบวชสร้างผานวดในศาสนาเจ้าก็คิด ถึงคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากเลี้ยงลำบากสวนคืนแต่ อยู่ในอุทรทองแม่ ลำบากแท่เหิงนานเจียลาการหนักหน่วงทองกินของเพชรแสบมอนแม่ก็คอยเพียนโอดเจ้าก็อยู่ใด กำหนดสิบเดือนบ่ลาบวนทวนโทษสามารถแล้วเจ้าก็ขาดแจวออกจากท้องแม่มารดามุมทองมาเลือดแล้วลูกแก้วแม่เป็นสายฝูงตายายก็สมเสื่อน ย่อยกยืนเจ้าออกมาลังคนหาไม่ได้แล้วจึงตัดใส่ เพียใส่บือล่างคนถือบวยน้ำมาลาง ลางคนจึงเอาผ้าพื้นกวางมาตุ่มห่อ แม่ก็อุ้มเจ้าใส่ใน อกยกเจ้าใส่ในเผา แม่จึงเอาเข่าป้อนเจ้าวันละสามขาบอาบน้ำเจ้า วันละสามที แม่ก็ขัดสี และลูบไหล แม่ก็เอาใจใส่ทุกคำเศร้าบ่มีค่าคันว่าถึงละดู ปีใหม่มาหอดแล้วฟ้าแผ่ทองเสียงดัง แม่ก็อุ้มเจ้าใส่ใน อกยกเจ้าเข้าใส่ อูอุ้มสะสู่กินนม แม่ก็สวมลูกแก้ว เลี้ยงใหญ่แล้วพ่อแล่นเล่นไปมาตามภาษาเด็กอ่อนสาสอนนาแล้วใหญ่เป็นคน คำกังวลขากแขนนักหน่วงแน่นในใจ คิดอะไร อยู่บ่แล้วคิดแจ้วแจ้วอยากไปบวชในศาสนาเจ้าก็คิด ถึงคุณบิดา มารดาเป็นอันยิ่งเจ้าก็จริงอำลา อุตสาหเข้ามาบวชสร้างผนวดเป็นสามเณร เขาก็เฮียนสิกขาบททศธรรมได้แล้ว อายุได้ยี่สิบปีคักแน่ ฝูงพ่อแม่จึงจัดหาบอกศรัทธาถึงญาติพี่น้องตามพวกปองมิตรสหายบ้างพองศรัทธาหลายได้เสือศาสตร์เป็นของอาจปูนอน บางพอง มีศรัทธาได้จีวรและผ้าผาดบางพองได้ผ้าทั้งไตร ด้วยใจใสสุดขนาดบางพองได้บาทและผ้าสบงบางพองได้ ถุงและน้ำเต่า ไม่เท่าและขันตาลาปาดมีตัดและกองเข็มดินสอและบริขารบริโภคบางพองได้ตกถ้วยและขันที่ เล็กจันดีอันคมกากาบทั้งเสือศาสตร์อาสนะ ทั้งกีฬาและเมียงหมากดูหลากด้วยบริขารเป็นของทานอันลำยิ่ งเพื่อจากเกณฑ์หน้าพระแก้วมิ่งจอมไตร ขออย่าได้ทั่วละไว้อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกโศกาให้ได้เกิดในตุสิตาลำเลิศเมืองแก้วเกิดนิรพานเป็นที่สุขสำราญเลือเดชขอให้พ้นจากทุกขเวทอยู่สวัสดีสัตตธรรมมาวุฒิธรรมทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนะสุขาภละโลกยาทวนหาปฏิภาณนะทวนหกอาทิปไตยทวนเจ็ดจงเสด็จเข้ามา รักษา ยังคันธะสันดานแห่งเจ้า ตาบต่อเท่าหาพันวัสา ก็ขาเทิน เอาตีของให้แน่สามที่เด้อ สี สี สุมังคลาสุ ภะสวัสดี บัดนี้ คอยจางสืนเอาควรสมสี เจ้านาคมาเต่า คอยจางสืนเอาควรนาคเจ้า เข้ามาโฮมอาสนัย วันนี้ มา อยู่ ควรเอ้ย ควรเจ้าไปอยู่น้ำน้ำป่าให้มาสา มือนี้วันนี้ควรเจ้าไปอยู่ใน นาตั้งดาวก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ควรเจ้าไปอยู่นำทานอีสวน ก้อยมาสามือนี้วันนี้ ควรเจ้าไปสมเสือนสาวอ่อนน้อยก็ให้มาสา มือนี้วันนี้ มา อยู่ ควรเอ้ย เจ้าอย่าได้ไปสมชะนี ไก่ขันอยู่แจวแจวอยู่คูหา อย่าได้ไป สมตัวคำและเนื้อเทือนอย่าได้ไปเป็นเพื่อนฝูงผี ควรเจ้าอย่าได้ไปเดินคีรี นอกเขตควรเจ้าอย่าได้ไปเดินประเทศเที่ยวทางไกล อย่าได้ไปลงไหล สมพงไพ่และป่าไม้ อย่าได้เล่นน้ำหมูลิงลม อย่าได้สมลิงข้างเถ่าหมูนกเขาและเสือสิง ควายกระทิงและสางอย่าได้เข้าเทียงกวางทำมูกูหาทั้งวังป่า และสา ยายสื่นสอนใส มาลา ดูตะกันงามสะพูผักบุงและบัวทองทงเกสรหอมห่วงเฮา ควรนาคเจ้า จงเข้ามาโฮม อาสนัย วันนี้ มา ยื ควรเอ้ย ให้มาอยู่ในใจทุกเมื่อมาอยู่ในเนื้อทุกยามอย่าได้มีคำกังวลและเดือดร้อนอย่าได้คืดขังคอนหือละไทย ให้เจ้ามาเฮียนพระวินัย ปีดกอัตตาไข่เงืองงอดหุ่งแกงงอดโซดา ให้เจ้าได้เทศนาสอนจังเป็นเจ้า นั่งพิจารณา ขอให้มีอายุ ยืนนานเป็นสมพันโยดกวงอยู่สืบสร้างในธรรม จัตตโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขังพลังขอให้เจ้ามีอายุยืน ได้หอยขวบภาวัสสามีเดชายังหาบชนะภาแพ้ฝูงหมู่พอยภัยอย่าได้มีจังไอมาเบียดอย่ามี ผู้กึดเกียดและหิงสาให้มีใจกรุณา ยิ่งกว่าเก่าจงให้ได้เป็นเจ้าพันทั้งโยชน์ปรากฏเรื่องลือสา ในศาสนาของพระพุทธเจ้า ให้มีเดชเหมือนดังแสงสุริยาทิตย์ประสิทธิเตโชวโรทยาธิราช เป็นดังอินทาธิลาตาวผู้ มี ทั้งแดนดินโอยอ่อนน้อมทุกท่านเท้าสาธุการมาไว้ท่าน สม สื่นยกยินในของดีคอย กาจุลี ตั้งต่อคิดต่อต่อสมภารถวยอาการทุเมืองแจวเงินแห่บูชาและทุกคำเศร้าตาบต่อเท่าถึงขีวางให้มีวังของสืบสร้างทุลางสามประการเฮียนกรรมฐานได้ที่ทวนได้ครบล้วนสวน แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ให้เจ้าหู อย่าได้หัวขีดปูทงปัญญามีสัมมาคาเพียงพำพร้อมใจอ่อนน้อมในธรรมเจ้าอย่าได้ขีดน้ำทางโลกขอให้พ้นจากโศกโศกาให้เจ้ามี ความสุขขาอย่าเดือดร้อน ทุกคำเศร้าบอกขาดค่าชัยตุภวังชัยมัง คลาชัยยามงคุณสุขสมบูรณ์จงมี แก่ เจ้าถูกประการก็ข้า เทิน อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวัณวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาสัพพโลคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปีวินาศสันตุอเสสโตอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง